สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากรายการ Hack My Brain ค่ะ หัวข้อคือตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ เราจะมาดูกันว่า การตั้งคำถามกับตัวเองเนี่ย มันมีพลังยังไงบ้าง
ครับผม
ทั้งการช่วยทบทวนชีวิต ค้นพบมุมมองใหม่ๆ หรือว่ากระตุ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้เนี่ยก็คือในชีวิตประจำวันที่เราแบบวุ่นวายกันมากๆอะนะครับ เร่งรีบจนบางทีเราก็ลืมหยุดคิดไปเลยนะ
จริงค่ะ
การตั้งคำถามกับตัวเองนี่แหละครับ ที่เนื้อหาเขาเรียกว่าเป็นเหมือนพลังของการเปลี่ยนแปลงที่กระตุกใจ มันเป็นเครื่องมือดึงเรากลับมาให้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ ความฝันของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไหลๆไปตามวันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนกดปุ่ม pause ให้ชีวิตเลยเนอะ โอเค งั้นเรามาลองดูรายละเอียดกันหน่อย ในเนื้อหาเขามีตัวอย่างคำถามที่ทรงพลังมากๆเลย เช่น สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันสอดคล้องกับความฝันจริง ๆ ของเราหรือเปล่า ฟังดูง่าย ๆนะคะ แต่พอถามตัวเองจริงจังๆนี่ เหมือนส่องกระจกบานใหญ่เลย
อือหือ
ทำให้เราต้องประเมินทางที่เราเดินอยู่ ว่า เอ๊ะ มันใช่ทางที่เราอยากไปจริงไหม หรือแค่เดินตามความเคยชินไปเรื่อยๆ
ประเด็นเรื่องความสอดคล้องนี่สำคัญมากครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย การกล้าถามคำถามแบบนี้ มันยังพาเราไปสู่เรื่องที่เนื้อหาเขาพูดถึง คือเรื่องการปล่อยวาง
การปล่อยวาง
ครับ โดยเฉพาะการปล่อยวางความกลัวครับ ซึ่งมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวผลลัพธ์ที่ไม่รู้จะเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งกลัวที่จะถามคำถามยากๆกับตัวเองนี่แหละครับ
น่าคิดมากค่ะ เรื่องความกลัว แล้วการตั้งคำถามมันจะช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัวพวกนี้ได้ยังไงคะ
เนื้อหาเขาชี้ว่า กระบวนการตั้งคำถามนี่แหละครับ คือการเผชิญหน้ากับความกลัวตรงๆเลย แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวมันเป็นแค่ความรู้สึกแบบมัวๆอยู่ในใจ การตั้งคำถามที่มันเจาะจงลงไป เช่น ฉันกลัวอะไรมากที่สุด ถ้าต้องเปลี่ยนเรื่องนี้ อะไรแบบเนี้ยครับ มันช่วยดึงความกลัวออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมทำให้เราแบบวิเคราะห์จัดการกับมันได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันเปลี่ยนจากเหมือนผีในความมืด มาเป็นปัญหาที่ต้องแก้ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เราเริ่มเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้ความกลัวมันจับต้องได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เนื้อหามีข้อเสนอแนะอะไรที่เอาไปใช้ได้ง่าย ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ มีแล้วก็เป็นวิธีที่น่าสนใจมากด้วย คือการเริ่มวันใหม่ด้วยคำถามนำทางไปเลย เช่น วันนี้อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องทำให้เสร็จ
อืม
หรือเราอยากรู้สึกยังไงเมื่อจบวัน อะไรแบบเนี้ยครับ คำถามพวกเนี้ยช่วยสร้าง focus สร้างแรงบันดาลใจตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะค่ะ
มันช่วยกำหนดทิศทางที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ตื่นมาแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ดูมีพลังจริงๆนะคะ เหมือนตั้งเข็มทิศให้วันนั้นๆเลย แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ ในภาพรวม การตั้งคำถามพวกนี้จะนำไปสู่อะไร
จุดสำคัญที่เนื้อหาเน้นมากๆเลยนะครับ คือการตั้งคำถามพวกนี้ต้องไม่ใช่แค่คิดเล่นๆ หรือถามไปงานๆนะครับ แต่ต้องทำอย่างจริงจัง
จริงจัง
ครับ และมีเป้าหมายเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงในชีวิต มันเป็นกระบวนการสำรวจข้างในที่ลึกซึ้ง ต้องการความตั้งใจ สมาธิ แล้วก็ความซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม
เพื่อให้ได้คำตอบที่ไม่ใช่แค่ผิวเผิน แต่เป็นคำตอบที่จะนำไปสู่ความเข้าใจตัวเอง การเติบโตจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปรับพฤติการเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนจากแก่นข้างในเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะว่ามันต้องมีความตั้งใจจริงจังจริงๆ ไม่ใช่แค่ถามลอยๆ ผ่านไป
ถูกต้องครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราได้จากการคุยกันเรื่องเนื้อหานี้นะครับ คือการทบทวนและตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอและจริงจังเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ แต่มันคือเครื่องมือที่แบบจำเป็นมากๆสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล
ค่ะ
การสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness ที่เราพูดกัน และเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในชีวิต ให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้
ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริง ๆ ขอบคุณสำหรับมุมมองนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้นะคะ นอกจากคำถามเกี่ยวกับเป้าหมาย หรือสิ่งที่เราทำในแต่ละวันแล้วนะคะ ลองใช้เวลาในสัปดาห์นี้ถามตัวเองดูว่า มีคำถามอะไรที่เราอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือไม่สบายใจที่สุดที่จะต้องตอบกับตัวเองบ้าง
อืม
เพราะบางทีนะคะ การกล้าเผชิญหน้ากับคำถามที่มันท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรา หรือทำให้เราไม่สบายใจนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทลายกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เปิดประตูสู่การเติบโตครั้งใหญ่ที่สุดของเราก็ได้ค่ะ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน